สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถักหมวกใบนี้กันนะคะ ใบเล็กๆใบนี้กัน หมวกใบนี้นะคะ เหมาะสำหรับเด็ก 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะสำหรับคนใหญ่หรือเด็กโตนะคะ เราสามารถปรับแพทเทิร์นได้นะ เพราะว่าพี่นางเลือกลายง่ายๆมาฝากนะคะ ลายนี้นะมือใหม่ก็หัดถักได้ ตัวนี้นะคะก็จะมีอธิบายในคลิปนะคะว่าเราต้องขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็จะวัดดูนะคะ จะวัดให้ดูในตัวคลิปนะคะว่าพอเราถักมาแล้วเราจะได้ประมาณกี่นิ้วกี่นิ้วกี่เซนนะคะ ตัวนี้นะ เราสามารถเพิ่มตามขนาดที่เราต้องการได้ รวมทั้งความสูงนะคะ แล้วก็ รอบหัวรอบศีรษะของเรานะคะ เราสามารถเพิ่มได้หมด ก็คลิปนี้นะคะ ตัวปอมๆเราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ หรือว่าเราจะมีไหมที่เหลือมาทำก็ได้ ตัวต่อไปนะคะก็คือป้าย handmade นะ ป้าย handmade เราจะติดไม่ติดก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะ พี่นางเห็นว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลย นำหมวกใบนี้มาฝากนะคะเผื่อเราอยากถัก ฝากคนที่เรารักได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นไหมอะคริลิก4พายก็คือตัวนี้ จะใช้ทั้งหมด2กลุ่ม อันนี้คือ1กลุ่มนะคะ1กลุ่มจะมี50กรัม2กลุ่มจะได้100กรัมใช่ไหมคะ หมวกใบนี้นะสำหรับตามขนาดที่พี่นางถักเลยนะ จะใช้อยู่ประมาณ 60-70 กรัมนะคะ แล้วแต่แรงมือของเรา ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เหลือจากที่พี่นางถักนะ ก็คือตัวนี้นะคะ เหลือจากที่พี่นางถัก ก็เราสามารถทำเป็นตัวปอมๆสีนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้เป็นไหมที่เรามีมาทำก็ได้ ตัวนี้นะคะพี่นางจะใช้เป็น ปอมๆสีขาว พี่นางอาจจะตัดไม่ค่อยเท่ากันนะ ตัวนี้นะคะก็ถ้าเรามีตัวช่วยนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวช่วยตัวนี้ได้ นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นกระดาษแข็งก็ได้ ไม่ติดก็ได้นะคะ ไม่ติดก็ได้ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะก็คือเข็มวันนี้นะคะจะใช้เป็น2ขนาด เห็นไหมเอ่ย ใช้เป็น2ขนาดนะคะ ขนาดที่ใช้ก็คือ เบอร์4นะคะ 4.0 mm แล้วก็ 5.0 mm ตัวนี้จะเป็นถัก จะเป็นตัวที่ใช้ถัก ตัวหมวกนะคะก็คือตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะเบอร์4เป็นเบอร์ที่เล็กกว่า เราจะใช้ถักขอบ นะคะ ขอบหมวก นะคะ ตัวนี้นะ เวลาถักนะคะอย่าหลงนะ ตัวนี้เป็นตัวขอบก็คือตัวเล็กกว่า ตัวใหญ่เราจะ ใช้ถักลาย ก็คือเป็นตัวหมวกนั่นเองนะคะ หรือเราจะใช้เป็นเบอร์เดียวกันก็ได้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือสายวัด มาร์คเกอร์นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ เป็นตัวที่สามารถ ใส่ตัวไหมพรมเข้าไปได้นะคะ ก็คือร้อยไหมพรมเข้าไปได้ ป้าย handmade นะคะ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้กันแล้วแต่เรานะ ส่วนป้าย handmade นะคะ อย่างที่เคยอธิบายไปก่อน หน้านี้ก็คือพวกคลิปก่อนๆนะคะ ก็คือเราสามารถใช้เป็น ด้ายเย็บผ้ากับเข็มเย็บผ้าก็ได้ ถ้าเกิดว่า รูช่องตรงเนี้ยเขามันเล็ก ถ้าใหญ่นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวเข็มที่เราเย็บไหมพรมก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวกรรไกรนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน ก่อนที่เราจะเริ่มงานนะคะ ฟังคำอธิบายของพี่นางนิดนึงนะ ก็คือ สำหรับรอบหัวนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าเราไม่วัดจากรอบหัวคนใส่เองนะ เราสามารถไปค้นดูใน Google ได้นะคะ ว่าเด็กกี่เดือนกี่เดือนนะคะ เราต้องถัก รอบหัวเท่าไหร่ ความสูงของหมวกเท่าไหร่นะคะ ก็คือตัวนั้นจะเป็นตัวช่วยได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ของคนใหญ่ก็มีนะคะ ให้เรากดเข้าไปดู สำหรับคนที่ไม่ค้นใน Google นะคะ กดเข้าไปใต้คลิปวิดีโอพี่นางก็ได้ พี่นางจะแปะลิงก์ให้ดูนะคะ กดเข้าไปดูได้ ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าเด็กกี่เดือนกี่เดือนนะคะ ต้องถักเท่าไหร่ คนใหญ่ต้องถักเท่าไหร่นะคะ เข้าไปดูตรงนั้นได้ เริ่มงานนะคะ เราจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่ก่อนนะคะ ตอนแรกพี่นางว่าจะเอาสีตัวหมวกถักให้ดูนะคะ คือสีเขามองไม่เห็นจริงๆนะคะ ก็เลยต้องใช้เป็น ไหมสีตัวนี้นะคะ ถักให้ดูนะ เราเริ่มต้นงานนะคะ ด้วยการมัดไหม ใช้เข็มใหญ่ก่อนนะ ทีนี้นะคะ เราขึ้นจำนวนโซ่นะคะ ให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ ความยาวตัวนี้นะคะ พี่นางจะถัก ตัวหมวก แล้วก็ขอบหมวกรวมเข้าไปด้วยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ8นิ้ว 8 นิ้วนะคะ ถ้าตามความสูงของเด็กเนี่ย ก็คือหมวกเนี่ย หลังจากที่เราพับขอบหมวกขึ้นไปแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วเกือบครึ่งนะคะ 6 นิ้วครึ่ง เอาประมาณนั้นนะคะ ก็คือ 3-6 เดือน นะคะ เราเผื่อขอบไปอีกนิ้วครึ่งนะคะ จะได้ 8 สำหรับคนที่ไม่ต้องถัก ถ้าคนที่ไม่ต้องการถัก พับขอบหมวกขึ้นมาก็ไม่ต้องบวกเพิ่มก็ได้นะคะ จำนวนโซ่นะ พี่นางจะขึ้นเป็นจำนวนคู่นะคะจำนวนคู่ จะไม่กำหนดตายตัวว่าเราต้องถัก กี่โซ่นะคะ เพราะแต่ละคนใช้เข็มขนาดไม่เหมือนกัน แรงมือไม่เหมือนกันนะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นโซ่ไปเรื่อยๆนะ ถักตามสบายนะ ไม่ต้องเกร็ง ก็คือเราจะไม่ฝืนน้ำหนักมือเรา ก็คือถ้าเราถักแน่นมาก งานตอนที่เราถักแถวแรกเนี่ย เราจะถัก ยากนะคะ ยาก แล้วก็ไม่หลวมจนเกินไป นะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ความยาวที่เราต้องการ หลังจากที่เราถักมานะคะ ตัวนี้ของพี่นางจะอยู่ประมาณ 8 นิ้วพอดีนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มถักนะคะในแถวแรก ตัวโซ่เราจะไม่นับเป็นแถวแรกนะ ทีนี้นะคะเราเอาเข็มใหญ่ออกนะคะ เราเอาเข็มใหญ่ออกทีนี้เราจะใช้เป็นเข็มเล็กนะคะ เพื่อที่จะถักขอบนะ กล้องนั้นนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะเราเปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กนะ เราปกติตรงนี้จะเป็นรูปโซ่ใช่ไหมคะ เป็นหน้างานตรงนี้ ให้เราพลิกนะคะ พลิกมาอยู่ที่ด้านหลังก็คือสันของเขา หลักแรกนะคะ เราจะไม่ถักนะ ตรงนี้เราจะไม่ถัก ตำแหน่งที่เราจะถักนะคะก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ถัดไปก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มถักตัวขอบหมวกเป็นลายตัวซิงเกิลนะคะ หลักนี้นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ถักนะ มาหลักนี้นะคะ ถักซิงเกิลไปทั้งหมด7หลัก 1 2 3 4 ต่อไปนะคะ ตัวที่5 6ค่ะ ตัวที่7นะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มความสูงของขอบหมวกได้นะ ถ้ากลัวหลงนะคะ เราก็ใช้มาร์คเกอร์เป็นตัวช่วย ตัวนี้นะคะ เราเก็บไว้ก่อน เราใช้ตัวใหญ่มา ใช้ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายหมวกนะ อย่างที่บอกนะ โซ่จำนวนโซ่ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับแรงมือด้วยนะคะ แต่ให้ขึ้นเป็นจำนวนคู่ หลักแรกนะคะ เราจะถักที่สันเหมือนเดิมนะคะ สันก็คือตรงนี้ ให้เราสอดเข็มเข้าไปนะคะ ถัก ใช้เล็บเป็นตัวช่วยก็ได้นะ ถัก slip stitch ในหลักแรก หลักที่2 ถักตรงสันเหมือนเดิม ถักเป็น half double crochet เราจะถัก2 pattern นี้สลับไปจนจบแถว ดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ slip stitch นะ ต่อไปพันหัวเข็มนะคะ สอดลงไป ควักขึ้นมา ถัก half double crochet ก็คือปลดทั้งหมดหรือตัว T นั่นเอง เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับกันไปจนจบแถวที่1 เจอกันท้ายแถวอีกทีหนึ่งค่ะ ท้ายแถวที่1นะคะ หลักนี้เป็นหลักสุดท้าย เราจะจบด้วยตัว half double crochet นะคะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่2ให้เราขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงานนะคะ ในแถวที่2ในหลักแรกก็คือตรงนี้ให้เราถัก slip stitch นะคะ ในหลักแรก ใส่ marker ไว้นะ ถ้าเรากลัวหลักหายนะคะ เพราะว่าหลักนี้เขาจะเป็นหลักที่แบบ หลบมองไม่ค่อยเห็นหลักเท่าไหร่ นะคะ ให้เราใส่ไว้ ใส่ marker เป็นตัวช่วยนะ ต่อไปนะคะ หลักถัดไปที่เราจะถักก็คือหลักตรงนี้ ให้เราพันหัวเข็มถัก half double crochet ถ้าเราสังเกตดีๆนะ แถวแรกกับแถวที่2 pattern เขาจะสลับกันนะ เห็นไหมคะ แถวแรกตรงนี้ในหลักนี้นะจะเป็น slip stitch พอมาถึงในแถวที่2จะเป็น half double crochet ส่วนหลักนี้ แถวแรกจะเป็น half double crochet แถวที่2จะเป็นตัว slip stitch พันหัวเข็มถัก half double crochet แล้วก็ถัดไป slip stitch นะคะ pattern ไม่ยากเลย เราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆ จนถึงจุด marker ตัวนี้ค่ะ ท้ายแถวที่2นะคะ หลักนี้จะเป็น half double crochet ถอด marker ออกนะคะ เราจะเปลี่ยนเข็ม ใช้เข็มเล็กนะคะ ถักขอบ ถักซิงเกิลนะคะ เราจะถักซิงเกิลที่เส้นหลัง อย่าลืมนะ ถักขอบเราถักที่เส้นหลังนะคะ ถักไปทั้งหมด7หลักก็คือจนสุดแถว จบแถวที่2นะคะ ต่อไปแถวที่3เราขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ ในแถวที่3ไอ้ตรงนี้นะคะ ให้เราถักที่เส้นหลังเหมือนเดิม7หลัก 1 2 3 4 5 6 7นะคะ พอ7เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเข็มนะคะ ตรงนี้ถ้ากลัวหลง ใส่ marker เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นเข็มใหญ่ พอเข็มใหญ่เสร็จแล้วหลักนี้นะคะ ในแถวที่3เราจะวน pattern ในแถวที่1แถวคี่นะคะ เราจะถัก pattern เหมือนกันหมด แถวคู่เราก็จะถักเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับแถวคู่นะคะ หลักแรกตรงนี้เราจะวน pattern แถวที่1ก็คือถัก slip stitch ในหลักแรก หลักถัดไปถัก half double crochet แบบนี้นะคะ ต่อไป slip stitch half double crochet นะคะ อีกดูมาอีกหนึ่งครั้งนะ slip stitch นะคะ half double crochet พี่นางจะถักให้ดูแค่แถวนี้แถวเดียวนะคะ ก็คือแถวที่3ทีนี้พอตอนนี้เราอยู่ในแถวที่3เราถักไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงท้ายแถวตรงนี้ ท้ายแถวที่3ต่อนะคะ ทีนี้พอเราขึ้นแถวที่4ให้เราขึ้นโซ่1พลิกชิ้นงาน พอโซ่1พลิกชิ้นงานเสร็จแล้ว หลักแรกให้เราถัก เหมือนแถวที่2ก็คือ slip stitch ก่อน แล้วก็ half double crochet ถักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงช่วงตรงขอบหมวกตรงนี้ให้เราถักเป็น single crochet ที่เส้นหลังเส้นหลังนะคะ ถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนได้ตาม รอบหัวของคนใส่ก็คือด้านข้าง เดี๋ยวพี่นางจะหยิบตัวที่พี่นางถักไว้แล้วมาให้ดูนะคะ นี่นะคะคือตัวที่พี่นางถักไว้แล้วนะคะ ถักไว้แล้ว งานที่ถักไว้แล้วนะคะ เราจะลองมาวัดดูนะ ว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ ดูจากขอบหมวกนะคะ ก็คือรอบหัววัดที่ด้านที่เป็นนิ้วนะ จะได้ประมาณ10นิ้วนิดๆ10นิ้วนิดๆนะคะ ตัวนี้ หรือว่าประมาณเกือบ27เซนนะคะ เกือบ27เซน ส่วนความสูงของหมวกนะ ความสูงของหมวกถ้าเราวัดจากข้างบน เดี๋ยวนะ วัดจากข้างบนมาถึงแค่ตรงขอบหมวกตรงนี้นะ ประมาณ6นิ้ว 6นิ้วครึ่ง เห็นไหมคะที่พี่นางบอก มัน6นิ้วครึ่ง ทีนี้เราต่อมาอีก จนได้ประมาณ8นิ้ว 8นิ้วตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้ตัวขอบหมวกไปด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะด้านนี้คือด้านที่ถูกนะ เราก็จะเอาด้านที่ถูกเนี่ยประกบเข้าหากัน ด้านที่เห็นต่อหน้าเราก็คือด้านที่ผิดนะคะ หยิบงานขึ้นมานะคะ เราจะถักนะคะ ถักให้งานเขาติดกัน ก็คือปิดงานนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ งานอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ทีนี้นะคะเราใช้เข็มเล็กนะคะ เข็มเล็กสอดเข้าที่หลักแรกฝั่งนี้นะ ควักนะคะ ตรงนี้นะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะงานไม่นางจะหลุดนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ควักนะคะควักงานเข้ามา พอเราควักงานเข้ามาเสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะโซ่หนึ่ง ทีนี้นะคะให้เราลงในหลักเดิมหลักเดิมก็คือหลักแรก หลักแรกอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมเอ่ย ทีนี้นะคะ หลักแรกก็ให้เราลง เดี๋ยวนะพี่นางดูงานดีๆก่อนนะ ลงตรงนี้ ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ ก็ให้เราลงไปอีกหนึ่งครั้ง ลงนะคะลงที่เส้นหลังนะพี่นางพาทำผิดนะตรงนี้ลงที่เส้นหลังนะคะ ควักงานลอดผ่าน ทั้งหมดแบบนี้ แบบนี้นะคะต่อไป หลักที่สองนะเราสอด ทั้งสองเส้นเลยนะที่เป็นเส้นโซ่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ให้เราสอดที่เส้นหลัง ควัก นะคะ งานพี่นางตัวนี้เขาจะ เป็นขนฟูนะตรงนี้นะคะแล้วก็ลอดผ่าน แบบนี้ หลักที่3ดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะสอดเข้าไปทั้งสองเส้นตรงนี้เลย สองเส้นตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย สองเส้นตรงนี้นะ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะเราสอด เส้นหลังเส้นเดียว ควักลอดผ่าน งานทั้งหมดแบบนี้นะคะก็คือควักลอดผ่าน ในรูปแบบของ slip stitch นั่นเองนะคะเราจะถักมาเรื่อยๆนะคะจนถึง ท้ายแถวตรงนี้เลยก็คือเราเย็บปิดงานทั้งหมดนั่นเอง หลังจากที่เราถักงานประกบเข้าหากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตรงนี้เราก็จะดึงนะคะดึงไหม ก่อนที่เราจะดึงไหมนะให้เราตัดก่อน เราจะเผื่อปลายไหมไว้ยาวนิดนึงนะคะเพื่อที่จะเย็บงานด้านบนติดเข้าหากัน พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ให้เราดึงเลย ดึงยาวนะคะ ดึงเพื่อปิดงานตัวข้างบนตรงนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไหมกับเข็มนะคะร้อยเข้าหากัน ร้อยเข้าหากัน เพื่อที่จะเย็บงานด้านบนให้เขาหุบเข้าหากันนะคะ เราก็จะ เห็นไหมเอ่ยเห็นนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเย็บงานนะคะเย็บงานด้านบน นะคะเข้าหากัน เย็บไปด้วยแล้วก็เรา ลูดไปทีละนิดก็ได้นะคะเพื่อที่ จะไม่ทำให้ตัวไหมเขา ขาดนะ เย็บไปด้วยแล้วก็ เย็บได้ 3-4 เข็มนะคะ 3-4 รอบนะคะ แล้วเราก็ รูดนะคะรูดงานตัวตรงนี้ให้เขาปิดเข้าหากัน เราจะถักแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ถักนะ เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบชิ้นงานตรงนี้ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะ เราเย็บนะคะ พอเราเย็บแล้วนะคะ เรารูดไปเรื่อยๆงานเขาก็จะหุบแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ เย็บตรงกลางนะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งให้เขาติดกันก็ได้ นะคะ เย็บไปเลย นะ เย็บไปเลยนะคะ พอเราคิดว่างานเขาอยู่แล้วทีนี้นะคะ เราก็เก็บปลายไหมนะคะ เข้าไปในชิ้นงาน นะคะ เข้าไปในชิ้นงานเลย เก็บนะคะ เก็บไปในลักษณะยาวๆเลยก็ได้ นะคะ แล้วทีนี้เราก็ตัดไหมตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ติดปอมๆเสร็จแล้ว ชอบสีไหนให้ใช้สีนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกับตัวที่เราถักหมวกนะคะ ก็ จะเป็นตัวที่เราถักหมวกก็ได้นะคะ ที่พี่นางโชว์ไว้ตอนต้นคลิปก็คือไหมเขาจะเหลือเยอะนะคะ เพราะว่าหมวกใบนี้อยู่ประมาณแค่ 60-70 กรัมแค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือเราสามารถทำปอมๆขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ส่วนป้าย handmade นะคะ พี่นางไม่ได้ติดให้ดูนะ เราสามารถเย็บติดในลักษณะนี้ได้นะคะ ก็จะดูดีนะคะ ไปอีกระดับหนึ่งนะคะสำหรับ ตัวป้าย handmade นะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ พี่นางฝากเนื้อฝากตัวเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปมานำเสนอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ